กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนางสาวจรรยา ชุมจีดค่ะ เป็นจิตอาสาสงกรานต์อาสองค่ะเป็นการศึกษาอารยปัญญา วันนี้จะมาสัมภาษณ์ เรื่องความยินดี เอิญวันนี้ออกไปข้างนอกค่ะกับน้องแทมแล้วก็ไปแวะร้านซื้อของค่ะ ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่แล้วก็พอซื้อของเสร็จ แล้วก็พ่อค้าเขาก็หันมามองที่เสื้อของเราอะค่ะ เสื้อตัวนี้เขาบอกว่าหมอดินเหรอเขาเขาก็ถามเราเราก็บอกไม่ใช่หมอดิน เป็นหมอเขียวค่ะ แล้วเขาก็พอพอพอแล้วเขาก็ทำท่าจะพูดถามว่าหมอเขียวเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะค่ะ แล้วก็ แล้วก็ด้วยความที่เราอ่ะ กำลังจะไป ทำธุระต่ออีกหลายอย่างค่ะ ทั้งจ่ายค่าไฟเติมแก๊สแล้วก็ไปทะเลทำยังมีภาระต้องทำอีกเยอะ แล้วก็พอดีมีมีลูกค้าเข้ามา เราก็กะว่าจะชิ่งค่ะ <laughs> คือ คือกะว่า เออกะว่าอ่ะลูกค้ามาแล้วเราเราเรารีบดีกว่าพอค้าหันมาเห็นเราปุ๊บก็ควักมือเรียกเราเธอเธอมาอยู่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ แล้วก็ชวนเราคุยต่อเลยค่ะพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บแล้วก็โอ้ สงสัยเราต้องยอมแล้วเราต้องแบบ เขาจะคุยเขาจะคุยให้ได้ค่ะ หมายถึงว่าไม่ยอมให้เราไปอ่ะ ก็คุยคุยคุยกันนานมาก คุยกันแบบถามเรื่องเกี่ยวกับอโศกเกี่ยวกับแพทย์วิถีธรรมอยู่ตรงไหนมีที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามเราก็โอเค พอพอทำพอคิดว่าคิดว่าอย่างนั้น คิดว่าเหมือน เหมือนเหมือนเราต้องต้องยอมแล้วล่ะ เราต้องยินดีที่ที่ที่จะคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยินดีที่จะที่จะให้ข้อมูลกับท่านนะคะ ว่าเอออันมีอะไรบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็พอเราวางใจได้อย่างนั้นคุยกันไปเรื่อยๆสักแป๊บนึงเราก็ประมาณว่าเฮ้ยมันมันน่าจะได้เวลาแล้วเราก็เลยบอกว่าเออพอดีว่า มีธุระขอขอตัวก่อนเลย แล้วแล้วเหมือนกับว่าจะไม่ยอม เห <laughs> มือนว่าจะเฉยเฉยมันจะบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วน้องแทมก็เปิดเปิดหน้าต่างรถออกมาพอดีอะค่ะ แล้ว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 เราก็หันไปมองด้วยกันเขาแล้วพอพอท่านหันไปเห็นน้องแทมเราก็บอกโอเคโอเคเอากลับได้ <laughs> เราก็เลยได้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 กลับได้ได้ได้ไปไปต่อค่ะ คือมันมันทำให้เห็นว่า เออแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะแบบกังวลว่าเฮ้ย เราจะ ไปอีกหลายที่นะ เราจะไม่มีความยินดีที่จะคุยกับท่านนะคะ เพราะเราต้องไปทำธุระแล้วก็ยังต้องมาส่งการบ้านเดี๋ยวรายการสายด่วนอะไรอีกเราก็กังวลล่วงหน้าไปแล้วค่ะ พอพอพอเราทำใจได้แล้วเรา แบบเข้าใจอะค่ะ เราจะไม่มีความกังวลอ๋อท่านจะคุยแค่ไหนคุยยังไง เราก็ยินดีที่จะคุยอะค่ะ ก็ขอสำหรับบ้านตรงนี้ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะ โอกาสที่จะให้เราได้บำเพ็ญนี่บางทีมันก็ไม่เลือก <laughs> โอกาสและสถานที่นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าบุญกุศลที่มันจะบำอะไรนะสังเคราะห์กันให้มันเกิดขึ้นในณณเวลานั้นนะคะ แต่น้อง เอ่อเจี๊ยบก็เอาประโยชน์ได้นะคะ ได้ทำใจตัวเองนะคะไม่ให้กังวล แล้วก็ยินดีแล้วก็ขออนุโมทนากับการบำเพ็ญนะคะ ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตต่อน้องแตมต่อเลยนะคะเพราะว่าเรื่องเดียวกันค่ะ
อ๋อค่ะ เชิญน้องแทมค่ะ